คนแรกก็คือคุณแก้มดาลีฮุนตระกูลนะฮะสวัสดีครับแก้มครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคุณแอนนะฮะพรพัฒน์สหเจริญวัฒน์
ค่ะ
ทั้งสองคนมีความน่าสนใจนะปลายปี 2557 ผมเห็นมีคนแบบแชร์ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กจะมีงาน market เท่ๆนะฮะแบบอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ที่ก็เท่ด้วยเพราะว่ามันจะเป็นอู่ซ่อมเรือกรุงเทพมันไม่มีใครไปจัดแบบนั้นแต่ว่าคนที่ไปจัดเนี่ยผมก็ตามหาจนกระทั่งจนเจอวันนี้ครับก็คือแก้มกับแอนนะฮะแก้มจบอะไรมาจ๊ะ
จบ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ที่จุฬาคณะ
อือฮึ
ภาคผังเมืองอะค่ะ
จบสถาปัตย์จุฬา
ใช่
ภาคผังเมือง
อ่า
ที่เดียวกับแอน
ใช่ค่ะ
เป็นเพื่อนกันมาเลยแล้วคุยไปคุยมายังไงถึงทำให้เกิดไอเดียว่าจะไปจัดงานที่อู่ซ่อมเรือกรุงเทพ
คือเหมือนความคิดแบบบ้าๆที่อยากจะทำอะไรตลอดเวลานี่คือเหมือนแบบแก้มคิดว่าอยากจะ pop up ที่นู่นที่นี่เหมือนว่าอยากทำเปิดร้านไปเรื่อยในที่แปลกๆอยู่แล้วแต่ว่าที่เกิดเป็นโปรเจกต์จริงๆอะเพราะว่าแอนนะได้ไปเรียนแบบ marketing
อืม
ใช่ไหมเรียน
ใช่ค่ะแล้วก็พอดีไปบังเอิญไปเจอพี่ที่ดูแล marketing ของอู่ต่อเรือพอดีอะไรเงี้ยแล้วก็คือก็คุยกับพี่เขาว่า
อ่าอ่า
คือเหมือนตอนแรกพี่เขาก็งงเหมือนคนก็ไม่รู้ว่าแบบเขาทำอยู่ตรงไหนหรืออะไรเงี้ยนะคือแต่คือหนูรู้ว่าคือตรงไหนเพราะว่าคือตอนแบบปีสี่เงี้ยคือแก้มกับแอนเคยทำโปรเจกต์ที่อู่ต่อเรือตรงนั้นแต่คือตอนนั้นเป็น
อืม
site ใหญ่ค่ะคือเป็นตั้งแต่อู่ต่อเรือถึงสะพานปลาอะไรเงี้ยค่ะคือเป็นแบบโปรเจกต์ผังเมืองอยู่แล้วก็เลย
อ่าอ่าอ่า อ่า
รู้ว่าคือมันมีอู่ตรงนี้อยู่แล้วมันเป็นแบบเหมือนเป็น hidden space อยู่ใจกลางเมืองอะไรเงี้ย
แล้วก็แบบเทมากพวกเราก็ชอบกันอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็เลยแบบก็เลยกลับมาเล่าให้แก้มฟังแล้วก็เลยแบบเฮ้ยงั้นลองขอพี่เขาไหมว่าแบบลองไปจัดอะไรสักอย่างคือให้คนอะ
อืม
แบบเข้ามาตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วคือตอนแรกก็ว่าจะเป็นแบบเป็น
อืมอืม
art exhibition หรืออะไรแบบก็หลายอย่างอะไรเงี้ยค่ะก็คิดออกมาเสร็จแต่ทีนี้แบบคิดว่าแบบเหมือนครั้งแรกอะไรเงี้ยที่จะให้ดึงคนเข้ามามันก็น่าจะเป็นลักษณะเป็นแบบเป็น
อ่าอ่า
market เป็นที่ออกมาที่คนมานั่ง hang out มานั่ง chill กันแบบอยู่ริมน้ำอะไรเงี้ยแทนที่จะเข้าไปแบบตามอยู่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้แบบช่วงเวลาช่วงแบบปลายปีซึ่งแบบอากาศกำลังโอเคที่คนจะเข้ามาแบบหาที่นั่ง
อืม อืม อืมอืม
outdoor ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบลองขอทางอู่ดูอะไรเงี้ยคือทางอู่ก็อนุญาต
อืมอืมอืม อืม อืมอืม
ก็เลยแบบได้เข้าไปจัด
อ่าฮะ
ค่ะคือในผังเมืองที่เราเรียนนะคะคือเราเรียนในสถาปัตยกรรมผังเมืองคือมันจะเป็นลักษณะของ
อืม
urban design มันจะไม่ใช่เป็น urban plan อย่างที่แบบทุกคนเข้าใจว่าเป็นผังสีอะไรเงี้ยค่ะลักษณะของเรามันจะเป็นแบบเหมือนเป็นการทำ
อืม อืมอืม
public space หรืออะไรเงี้ยหรือการแบบดูแลเรื่องแบบ
อืมอืม
development ของเมืองให้มันเป็นไปตามแบบใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าแต่คือคนในเมืองเงี้ยค่ะก็ยังสามารถแบบใช้พื้นที่ได้อย่างแบบเต็มประสิทธิภาพที่แบบไม่ใช่แค่แบบต้องหลบเข้าไปในตึกหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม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 อันนี้ถือเป็นการลองของที่เรียนมาเลยป่ะ
<laughs> ก็เหมือนว่าเหมือนที่เรียนมามันแบบเหมือนฝังอยู่ในแบบความคิดไปแล้วอะเหมือนว่าแนวคิดมันก็เลยเหมือนแบบคิดอยู่แบบเนี้ยเรื่อง space public space อะไรอย่างเงี้ยมันเลยเหมือนแบบ
อ่า
รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันน่าจะทำอะไรสักอย่างเลย
คือทางอู่ช่วยเหลือเยอะมาก
อ่าฮะเขาช่วยเหลือไง
ใช่
ดูแลอะไรเงี้ยคือเขาค่อนข้าง friendly มาก welcome ทุกคนที่แบบในวันงานก็เหมือนกันเขาก็แบบคอยดูแลว่าแบบใครเป็นอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม อืมอืม
มีอะไรอะไรเงี้ยซึ่งทุกคนก็พูดว่าแบบเฮ้ยพี่ที่อู่เขาแบบดีมากอะไรจริงๆแล้วตอนช่วง
อืมฮึ อืมฮึ
set up งานเขาก็แบบดูแลตลอดว่าแบบตรงนี้มีอะไรไหมเหมือนเราไป set up มันก็ต้องมีแบบพวกต่อโครงไม้เพราะเราทำเองขึ้นมาหมดเลยแล้วก็แบบ
อืมอืม
คอยช่วยดูอะไรเงี้ยระบบไฟอะไรก็คือแบบทุกอย่างเลยอะ
อืมอืมอืมฮึซึ่งจริงๆแล้วพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นอู่ซ่อมเรือ
ค่ะ
ใช่
นะฮะเป็นอู่ต่อเรือเลย
เป็นอู่ต่อเรือ ค่ะ ใช่
อ่าฮะมีลักษณะที่แบบลึกลงไป
ใช่
ใช่
นะฮะหลังจากที่ ไปติดต่อได้แล้ว
ค่ะ
เริ่มต้นการทำงานยังไงกัน
พยายามทำแบบโปสเตอร์ดึง concept เหมือนว่าต้องพยายามอธิบายคนอื่นเข้าใจเพราะว่าที่มันค่อนข้างประหลาดมากถ้าเกิดเปรียบเทียบกับว่าพวกที่แบบเกิด
อืม
market ในปัจจุบันมันก็อยู่แบบห้างอะไรเงี้ยแล้วเอสแควร์อะไรเงี้ยซึ่งแบบ
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
ค่อนข้างแปลกคือตอนแรกก็ค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะว่าเหมือนบางร้านคือคนทั่วไปเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจอะแล้วก็เหมือนไม่
อืม
get ว่าจะไปทำอะไรตรงนั้นอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เราก็พยายามจะทำแบบเหมือนทำ artwork ทำอะไรอธิบายว่าแบบมันจะแบบ concept มันเป็นประมาณนี้นะเน้นที่
อ่า
chill อะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่า
แล้วก็แบบเหมือนนะเปิดประกาศออกไปแล้วก็แบบช่วยกันแชร์ว่าแบบมีใครสนใจอะไรเข้ามาออกร้าน
อ่าอ่านี่แหละไอ้ตรงนี้แหละมันเป็นส่วนสำคัญคือทำยังไงให้คนเขาเชื่อทำยังไงให้คนเขาเข้าใจอ่ะคือเขางงๆนะเอ้ยไปจัดงานที่อู่ซ่อมอู่ต่อเรืออะไรประมาณแบบเนี้ยมีเพื่อนๆมาช่วยอีกไหม
ก็คือมีเพื่อนๆมาช่วยแต่ว่าเหมือนหลักๆก็คือสองคนเลยที่เป็นคนดูแล
อ่าอ่าอ่า
ก็มีแบบเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาทำงานด้านสื่ออะไรเงี้ยเขาก็แนะนำมาว่าเออจะต้องเข้าไปหาตามสื่อหรืออะไรเงี้ยให้เขาช่วยประชาสัมพันธ์ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปค่ะ
อืมอืม แล้วไปไหม ไปนะพอมันได้สถานที่แล้วแก้มทำงานยังไงในการวางแผนในการที่จะจัดการพื้นที่ต่างๆนานา
ก็คือเหมือนพอเราได้ที่มาเนี่ยเอาเจระดับหนึ่งเรารู้จักมันอยู่แล้วเพราะตอนปี4เราเคยทำโปรเจกต์เราก็จะรู้ว่าตรงไหนมันแบบน่าเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าเหมือนว่าอยากให้รู้จริงว่า concept ของแบบที่เราจัดอย่างเงี้ยคือเราต้องการหาที่ที่แบบทำแล้วก็จัดออกมาเป็นที่ hang out พอมีตรงนี้ให้แบบคนเข้ามาแล้วก็เลยดึงเรื่อง market เข้ามา
ครับ
แต่แล้วคราวนี้การวางแปลนของเราคือเหมือนอาจจะแบบประหลาดหน่อยคือเหมือนว่าเราก็จะ fix ก่อนเลยว่าตรงไหนที่มันจะแบบควรที่จะเป็นที่นั่ง chill หรือว่าเป็นที่ที่แบบ public ให้คนได้ใช้อะไรเงี้ย
คือมองจากอันนี้อันดับแรกก่อน
ใช่
อืมฮึ
ดังนั้นที่ที่ดีที่สุดมันคือริมน้ำก็จะเห็นว่าตรงที่เป็นริมน้ำทั้งสองอันแล้วคือให้เป็นที่นั่ง
อืม
แล้วก็โซนด้านในค่อยแบบเป็นพวกร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยอีกทีใช่
อืมฮึครับผมตั้งชื่องานว่าอะไร
The Great Outdoor Market
อ่า
ค่ะ Present Bangkok Dockland ค่ะ
ท้าทายไหมตอนนั้น
ท้าทายมากค่ะ
เออ
<laughs> เพราะว่าแบบเหมือนปกติที่เราเรียนมาก็คือเราเรียนในส่วนของผังหรืออะไรเงี้ยจบแต่คือในการแบบ
อืม
organize ในส่วนของพื้นที่ต่างๆมันก็เป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับเราเหมือนกันที่แบบจะต้องมานั่งรัน
อ่าอ่า เออเออ
งานทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผมอ่าฮะคุณไปชวนร้านค้ามาจากไหนยังไงทำยังไงกัน
ก็ทางโซเชียลมีเดียค่ะส่วนมากก็คือจะประกาศเข้าไปในตามแบบ
อ่าฮะ
Facebook IG อะไรเงี้ยแล้วก็ให้แบบเพื่อนๆนะคะช่วยแชร์กันให้อะไรเงี้ย
อือฮึตั้งเพจขึ้นมาเหมือนกัน
ตั้งเพจขึ้นมาใช่ เป็นเพื่อนด้วยที่แบบรู้จักกันอะไรเงี้ยก็คือฝากเขาชวนกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาค่ะ
อ่าอ่าชวนคนมาได้สักกี่ร้าน
แรกๆไม่ค่อยยากเหมือนกันค่ะเพราะแบบเหมือนคนก็ไม่รู้
หมายถึงว่าก่อนถึงงานชวนคนมาค่อนข้างยาก
ใช่ค่ะเพราะว่าคือที่มันค่อนข้างแปลกอย่างที่ตะกี้แกบอกไปแล้วว่าแบบปกติส่วนมากร้านค้าตามแบบ
อ่าฮะ อ่าอ่า อ่า
IG หรืออะไรพวกเนี้ยค่ะเขาก็จะ
อือฮึ
ชอบไปตามแบบตามห้างหรืออะไรที่แบบคนเยอะมากกว่าหรืออะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่รู้ว่านี่มันที่ไหนอะไรเงี้ยคือเราก็พยายามจะบอกเฮ้ยคือมันเดินทางมาง่ายนะมันแบบรถไฟฟ้าก็มาถึงอะไรเงี้ยอยู่ริมน้ำแบบบรรยากาศดีหรืออะไรเงี้ยแล้วก็
อ่า อ่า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  อ่าอ่า อ่า อ่า อ่าอ่า
พยายามทำแบบเป็นโปสเตอร์ให้แบบเห็น perspective ของงานว่ามันจะเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะแบบบางคนก็แบบเออเห็นแบบรูปแบบน่าสนใจอะไรเงี้ยเขาก็โอเคติดต่อเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะ
อืมฮึอืมฮึ อืม การเดินทางอย่างที่แอนบอกไปเนี่ยตอนนั้นครั้งแรกที่ทำเนี่ยมันง่ายจริงๆเพราะว่า นั่งรถไฟฟ้า BTS
ค่ะ
มาลงที่สถานี
สะพานตากสินค่ะแล้วก็เดินมาประมาณ5
สะพานตากสิน
นาทีก็ถึง
เดินมานิดเดียวเองก็จะเจอ
ใช่ค่ะ
คือไม่ไกลเลย
ค่ะ
ง่ายมาก
ใช่
แต่เสี่ยงมากๆต่อการสื่อสารครั้งแรกว่ามันอยู่ที่ไหน
ก็ใช่ ใช่ใช่ค่อนข้างเสียเหมือนเขาก็จะแบบจนตรงไหนอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
เออเออ
ผ่านอ่ะปกติผ่านไม่เห็นมีเลยอยู่ตรงไหนเนี่ยเพราะจริงๆถ้าดูจากข้างนอกคือไม่รู้แน่ๆว่าเข้าไปข้างในมันจะแบบเป็นอู่ต่อเรือขนาดนั้นนะ
เออเออเออ เออเออมันมีตึกสีฟ้าๆอะไรอย่างเงี้ยนะอยู่ตึกเดียว
ใช่แล้วก็ทางเข้าแบบเล็กๆที่แบบไม่เห็นว่าข้างในเป็นไงเลย
เออเออ เออ ก็ถือว่าออกใจกล้ามากในการที่ไปเลือกสถานที่นะฮะที่คนแบบไม่ค่อยรู้จักอืม
คือพูดกับแอร์ว่าถ้าเกิดไม่ได้ที่นี่เราคงไม่ทำอะเหมือนว่าจริงๆแล้วคือแบบเหมือนแบบที่มัน
อืมอืม
ที่มันใช่
ใช่อะ
อืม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 
คือแบบเอาจริงๆก็คือทำโปรเจกต์มาแบบเรียนมา5 ปีก็คืออันเนี้ยก็คือเป็น site ที่ชอบที่สุดอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเค
อืมอืมอืม อืมอืม
อยากจะทำตรงนี้แล้วก็แบบตั้งแต่เรียนมาก็คือเป็นคนชอบแบบทำพื้นที่ริมน้ำอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยจะสนใจแบบตามพื้นที่ริมน้ำว่าแบบเฮ้ยมันคนน่าจะเข้าไปคือเหมือนคนกรุงเทพอะค่ะเขาจะแบบ
อ่า อ่าอ่า
ยังไม่ค่อยสนใจในส่วนของพื้นที่ริมน้ำมากอะไรเงี้ยมันจะแบบเหมือนลักษณะเป็น
อืมอืม
private แบบเป็นพื้นที่ของแบบต่อคนหน้าบ้านคนไหนแบบโชคดีได้บ้านอยู่ริมน้ำอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืมอืมอืม
แล้วคนก็จะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยจะต้องมีทางเดินริมน้ำจะต้องแบบเป็น Public Space ริมน้ำหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบได้ที่ตรงนี้ขึ้นมามันน่าจะเป็นที่แรกที่คนรู้สึกเฮ้ยแบบ
อืมฮึโอ้
เข้าใจในบรรยากาศว่ามีริมน้ำมันดีนะอะไรเงี้ย
อ๋อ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 โอ้ไม่พอแอนพูดอย่างนี้นะผมเข้าใจเลยนะว่าลำบากจริงๆนะที่ในเมืองใหญ่ๆอย่างในกรุงเทพเนี่ยที่มันจะมีสเปซเชิงแบบว่าไปเดินเล่นริมน้ำได้
เวลาเราไปต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีทางเดินริมน้ำสวยๆเป็นแบบเป็นพลาซ่าหรืออะไรเงี้ยหรือว่าแบบในตึกใหญ่ที่ขึ้นริมน้ำเขาก็จะมีเป็นพลาซ่าให้คนเข้าไปได้แต่คือในกรุงเทพยังไม่มีในส่วนนั้นขึ้นมา
เออเออเออ เออเออ เออเออเออ เออเออ ซึ่งสเปซแบบนี้จริงๆผมว่ามันมีค่ามากๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะอันหนึ่งที่ผมได้ยินมาแล้วก็รู้สึกชื่นชอบมากจากการดูในภาพที่เห็นก็คือพยายามใช้ผ้ากับสีเขียนด้วยมือ อันนี้เป็นงานที่ตั้งใจ
ใช่ค่ะเหมือนว่ามันเลือกไอ้ตัว
อืม
material ของที่จะทำเป็นเต็นท์ด้วยอะ
อืมอืม
คือเราไม่อยากได้แบบเต็นท์ขาวแบบเรียงๆอะคือบรรยากาศมันน่าจะเป็นอะไรที่มันแบบดิบกว่านั้นนิดนึงเพราะด้วยไซส์มันก็ค่อนข้างที่จะแบบดิบทุกอย่างมันแบบ
อ่าอ่า อ่า
real มากแบบ
อืมอืม
ไม่ได้แบบตกแต่งอะไรมากคือมันสวยด้วยอะไรอะไรประมาณนั้นอยู่แล้ว
อ่าอ่า
เราก็เลยแบบเอองั้นใช้ไม้ไหมกับเขาแล้วโครงข้างบนละผ้าดิบแล้วกันอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เราก็เลยแบบคุยกันว่าเอองั้นก็แบบโครงไม้ต่อโครงไม้ขึ้นมาใหม่ใช้ผ้าดิบแล้วก็เขียนชื่อร้านข้างบนแล้วกันเพราะว่ามันอยู่ระดับที่ต่างกันอะคือมันมองเห็นจากข้างบนได้แล้วก็เลยคิดว่าเนี่ยเขียนจากบนหลังคาก็น่าจะดี
อืม ครับ ซึ่งได้ข่าวว่าทางทีมงานก็ทำไว้ให้เลย
ใช่ก็คือเขียนให้เรียบร้อย
โอ้โห
เขียนอยู่หลายวันเหมือนกัน
เป็นงานที่ออกมาแล้วผมว่ามันก็สวยดีมันก็เท่ดีอืม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
พอทำผ่านไป feedback เป็นไง
ก็ดีค่ะคือเหมือนอย่างงานเราจัด3วันนะคะอย่างวันศุกร์ตอนแรกคือเราก็ยังคิดก็คือคิดว่าคนน่าจะมาประมาณหนึ่งก็คือคนก็มาเยอะกว่าที่คาดไว้แล้วแบบเหมือนพอคนเริ่มมาปุ๊บก็เห็นแล้วก็ถ่ายรูปลงโซเชียลแล้วคราวนี้คนก็เลยเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่
อืม อ่าอ่าอ่า คือมันเริ่มจากวันศุกร์ คนก็มาเยอะ
คนมาแล้วก็แบบถ่ายรูปลงไปแชร์อะไรเงี้ยแล้วพอแบบเห็นคนเยอะอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มมากันเรื่อยๆก็แบบ
อ่า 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 อ่าฮะ
วันอาทิตย์ก็เยอะแบบจนล้นเหมือนกัน
อืม เออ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 นั่นก็คือได้รับการตอบรับจากผู้คนที่ไป อย่างดีมากๆมันไม่เป็นปัญหาเลยที่บอกว่าโอ้โหมันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันไม่น่าจะใช่ปัญหา
ค่ะใช่ค่ะ ก็มีคนโทรมาถามเยอะเหมือนกันว่าแบบอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยต้องอธิบายเขาว่าเออลงรถไฟฟ้ามาเพราะแบบเหมือนแรกๆเขาก็พยายามจะขับรถมาค่ะแต่ทีนี้แบบที่จอดรถคือเราก็มีประมาณนึงแต่มันก็จำกัดเหมือนกันนะคะเพราะว่าจอดอยู่ในอู่อะไรเงี้ยค่ะเพราะอยู่ริมถนนเจริญกรุงก็แบบเรารถติดด้วยก็พยายามแนะนำว่าให้มาทางแบบ
อ๋อเหรอ อ่าอ่า อืมหืม อืมหืม อืมอืมอืม อ่าอ่า
BTS มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย
ใช่มีข้อเสียก็มี
ข้อ ข้อเสียคือ
ก็คือโดนติงเรื่องความปลอดภัยใช่
เพราะว่าอย่างที่เห็นนะฮะก็คือมันจะมีระดับ
ใช่
จะต้องลงไปข้างล่างใช่ไหมซึ่งก็ต้องเดินเป็นแบบบันไดลงไป
อ่า ใช่คือจริงมันมีบันไดอยู่เราพยายามที่จะทำบันไดใหม่ด้วยแบบเป็น
เพราะว่าตัวบันไดเดิมอะค่ะมัน
แคบ
ไม่ค่อยปลอดภัยแล้วคือมันก็
อ่า
อืม
แคบด้วยคือ เป็นบันไดปูนนะคะแล้วแบบพอแบบคืออู่มีมานานแล้วเพราะฉะนั้นคือตัวบันไดเขาก็จะแบบรันแบบขั้นก็จะไม่ค่อยแบบเสมอแบบไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ค่ะเราก็เลยต้องทำในส่วนของแบบต่อเป็นบันไดขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบแต่คือคนเข้ามาก็จะอาจจะแบบรู้สึกว่าค่อนข้างหวาดเสียวหรืออะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยมันจะปลอดภัยหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนของแบบ
อืม อืมอืม ครับ ครับผม อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ตัวรอบๆข้างของริมอู่อะค่ะคือ
อืม
ด้วยความที่ตรงปัจจุบันเนี้ยค่ะทางอู่เขาก็ยังดำเนินกิจการต่อเรืออยู่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นว่าจะไปกั้นอะไรมากมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นลักษณะของใช้เป็นตัวเชือกอะค่ะเป็นเชือกกั้นความปลอดภัยอะค่ะกั้นไว้แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทางอู่อะค่ะเขาก็จะเตรียมตัวเจ้าหน้าที่ไว้คอยดูแลพื้นที่อะไรเงี้ยคอยแบบกั้นไม่ให้คนเข้ามาใกล้มากอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็จะมีบางคนก็อาจจะแบบพยายามจะเข้าไปใกล้เพื่อจะไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยคือเราก็
ครับ อืมอืมอืม อืมฮึ อืม อืมฮึ อ่าอ่า
พยายามแบบเขาก็จะมีโทรโข่งพยายามคอยเรียกว่าเฮ้ยหลบออกมาหลบออกมาเพื่อความปลอดภัยอะไรเงี้ยค่ะแต่คือเราก็มีเตรียมทางอู่เขาก็เตรียมแบบคอยดูแลให้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อืมฮึครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะถูกติงมาก็ค่อยไปแก้ไขเอา
ใช่
งั้นผมถามจากงานครั้งแรกความพึงพอใจของทั้งแก้มและแอนเนี่ย เป็นยังไงบ้างอ่ะเริ่มจากแก้มก่อน
ก็คือดีใจนะคนมาเยอะ <laughs> แบบ
อืม
เกินกว่าที่คิดไว้มากในตอนแรกแหละคือแบบคือก็ดีแล้วสนุกแล้วอะเหมือนว่า
อืม อืม
ก็ดี <laughs> คือที่จริงก็อยากกว่านี้อีกอยากให้มันสุดกว่านี้แต่ว่า
อืมอืม
คือด้วยงบด้วยอะไรด้วย <laughs> ก็เลยแบบที่จริงอยากจะทำอะไรเยอะแยะมากแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องตัดออกเลย
อืมอืมอืม อืมอืม อ่าอ่า
ถ้ารอบหน้าได้มีโอกาสได้ทำอีกก็คงจะทำให้มันเต็มกว่านี้
คุณไปเอางบมาจากไหน คุณใช้งบเยอะไหมคุณไปเอางบมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจากร้านค้าจะค่าเช่าร้านค้าแล้วก็เอามาใช่
อ๋อโอเค เอามาคล้ายๆ organize งาน
ใช่
อันนี้ก็คือเราก็เก็บค่าเช่าร้าน
ใช่เก็บค่าเช่าร้าน
ประมาณนี้ไม่มีสปอนเซอร์มีไหม
ไม่มีสปอนเซอร์
ยังไม่มีสปอนเซอร์เพราะเราทำครั้งแรก
ใช่
อือฮึอ่ะแอนความพึงพอใจ
ก็พอใจมาก <laughs> เพราะก็แบบเป็นที่ที่ชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แบบ
อืม อืม
ก็พอได้เข้ามาทำแล้วคือคนเข้าใจอะไรเงี้ยแบบพอเสร็จแล้วก็มีคนติดต่อเข้ามาเออแบบขอบคุณที่จัดหรืออะไรเงี้ยที่แบบเออเห็นแบบพื้นที่ริมน้ำอะไรเงี้ยก็คือตรงวัตถุประสงค์ที่เราอยากจะทำตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราก็เลยแบบโอเค
อืมอืมอืม อ่า อ่าอ่าอ่าฮะ
เหมือนที่มันแบบ สวยด้วยตัวของเขาอยู่แล้วอะค่ะ
อืมอืมอืม
ทำให้แบบคนเข้ามา
อืมฮึครับผม